สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ศุภกานต์ สมุนไพรพาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพรที่เป็นทั้งไม้ประดับ แล้วก็เป็น ยาบำรุงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ผมจำได้ว่า สมุนไพรชนิดนี้ผมเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่วันนี้มาเจออีกที่หนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามัน ต้นเขาจะสมบูรณ์กว่า ในคลิปที่แล้วก็เลยพาท่านผู้ชมมาชม สมุนไพรที่เป็นทั้งไม้ประดับ ของประเทศเวียดนามประเทศจีน ที่มีชื่อว่า เหมยเวียดนามแล้วก็ดอกตรุษจีนครับ หรือชื่อของไทยก็คือ พญาช้างสารนะครับ หรือกำลังช้างสาร ซึ่งถ้า กล่าวชื่อนี้ขึ้นมาคิดว่าหลายท่านอาจจะได้ยินตามสื่อต่างๆนะครับ ลักษณะของเขา จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามพร้อมกันเลยนะครับ พญาช้างสารนะครับท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ลักษณะของเขาจะเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นพืชที่เกิดในป่าเบญจพรรณ แล้วก็เกิดใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เป็นไม้ตราประจำจังหวัดของมุกดาหารนะครับท่านผู้ชมครับ ลักษณะเปลือกต้นก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมครับอย่างที่เห็นนะครับ เป็นเกล็ดๆเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ หุ้มอยู่ข้างนอก ในประเทศ จีนกับเวียดนามเขานิยมปลูกใส่กระถาง เป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคลในบ้านนะครับเพราะว่าต้นของเขาไม่สูงไม่มากครับใส่กระถางใหญ่ๆ จะออกดอกสวยงามอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้เป็นดอกตูมนะครับ ถ้าดอกบานก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นประมาณเดือน มีนานะครับ มีนาเมษาก็จะเป็นเมล็ดนะครับเป็นเม็ดนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ กำลังช้างสารพญาช้างสารเป็นสมุนไพรที่เหลือน้อยเต็มที แล้วนะครับ ที่ผมเห็นนี่ก็ ถือว่าฟลุกเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่แน่ อาจจะเป็นแค่ตำนานก็ได้ต่อไปถ้าคน รู้จักกันมากๆครับ ท่านผู้ชมที่อื่นเคยเห็นบ้างไหมครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ ลองเอามาใช้ดูนะครับสรรพคุณของเขา ก็เกี่ยวกับ กำลังวังชานะครับ โดยใช้ทั้งลำต้นครับต้มน้ำดื่มเป็นยาบำรุงร่างกายบำรุงกำลังบำรุงหัวใจ บำรุงเลือดนะครับ แก้ปวดเมื่อย ต่างๆตามร่างกายนะครับ แล้วก็สามารถนำ ไปเข้ายากับ ตัวยาชนิดอื่นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับโดยเฉพาะตัวนี้เป็นตัวชูโรงเลยนะครับกำลังช้างสารนี้ครับ ครับเป็นไงบ้างครับ ผมให้ดู สรรพคุณของพญาช้างสารซึ่งเป็น สมุนไพรที่หายากอย่างที่ผม บอกมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ผมไม่กล้าที่จะทำอะไรเขาเลยนะครับคือหายากจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่กล้าทำอะไรเขาผมเชื่อว่าถ้า คนรุ่นใหม่ ที่รู้จักอาจจะมาตัดไปเลยก็ได้ครับตัดทั้งต้นไป เพราะว่าใช้ดองเหล้าก็ได้ใช้ต้มน้ำดื่มก็ได้นะครับ ผมยังไงก็ขอให้ เจอแล้วก็ ใช้แบบ รักษาให้เขายังอยู่นะครับอย่าให้เขาเหลือไว้เพียงแค่ตำนานนะครับ สำหรับคลิปนี้ศุภกานต์ สมุนไพรขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ มันมีลูกด้วย